สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนของเล็กจ้าสาวบุรีรัมย์นะคะ วันนี้เล็กพาชวนทุกคนไปวัดนะคะ ไปงานโยนบัวค่ะทุกคนจ๋า มา ใครไปด้วยกันนะคะ มานะคะ ไปวัดด้วยกันนะ ดูค่ะ แดดจ้าเลยนะคะ แดดดีดีนะวันนี้เนาะ แดดดีมากนะคะ เราไปประมาณนี้นะคะ รถจะติดมากเลยเนาะ สองข้างทางนะคะ นี่ว่าจะรอรถราชนิตเนาะ ไม่ได้รอนะ เดี๋ยวจะไปรอบๆเมืองเนาะ จะได้ไปไวๆหน่อย ตอนนี้ก็ว่าจะไปตั้งแต่เช้ามืดแล้วเนาะ เดินไปนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็หันไป รอ ชวนเขาโยนอ่ะ เราไปจริงไปตั้งแต่ตี 5 แล้วค่ะ ตี 5 เขาก็เริ่มไปกันแล้ว แต่ว่าอันนี้เล็กจ้า ไปรอรับท่านกลับมาจากโรง กลับมาจากนู่น เขาจะลอยไปตั้งแต่ประมาณตี 4 อะนะคะ จะลอยไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้เล็กก็ไปรอตอนท่านกลับมานะคะ เนาะ เดี๋ยวเล็กก็จะนี่เรื่อยๆนะคะ นี่ก่อนเนาะ
เจอร์หลักสี่ดอนเมืองท่ารถต่างจังหวัด รังสิตฟิวเจอร์หลักสี่ดอนเมืองท่ารถต่างจังหวัด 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 รังสิต ฟิวเจอร์ หลักสี่ ดอนเมือง ค่ารถต่างจังหวัด รังสิต ฟิวเจอร์ หลักสี่ ดอนเมือง ค่ารถต่างจังหวัด รังสิต ฟิวเจอร์ หลักสี่ ดอนเมือง ค่ารถต่างจังหวัด
แดดจ้าเลยนะคะ ฝนตกแล้วเมื่อคืน แดดดีมาก นี่นะคะ เดี๋ยวไปถึงวัด เดี๋ยวเราจะรายงานอีกรอบหนึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนของเล็กจ้าสาวบุรีรัมย์นะคะ วันนี้เล็กพาชวนทุกคนไปวัดนะคะ ไปงานโยนบัวค่ะทุกคนจ๋า มา ใครไปด้วยกันนะคะ มานะคะ ไปวัดด้วยกันนะ ดูค่ะ แดดจ้าเลยนะคะ แดดดีดีนะวันนี้เนาะ แดดดีมากนะคะ ขอไปประมาณนี้นะคะ รถจะติดมากเลยเนาะ สองข้างทางนะคะ นี่ว่าจะรอรถราชวินิตเนาะ ไม่ได้รอนะ เดี๋ยวจะไปรถรอบเมืองเนาะ จะได้ไปไวๆ หน่อย ตอนนี้ก็กะว่าจะไปตั้งแต่เช้ามืดแล้วเนาะ เดินไปนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็หันไปรอ ส่วนเขาโยนอ่ะ เขาไปจริงไปตั้งแต่ตี 5 แล้วค่ะ ตี 5 เขาก็เริ่มไปกันแล้ว แต่ว่าอันนี้เล็กจ้าไปรอรับท่านกลับมาจากโรง กลับมาจากนู่น เราจะลอยไปตั้งแต่ประมาณตี 4 อะนะคะ จะลอยไปเรื่อยๆ เนาะ อันนี้เนี่ย เล็กก็ไปรอตอนท่านกลับมานะคะ เนาะ เดี๋ยวเล็กก็จะนี่ไปเรื่อยนะคะ นี่คือเนาะ ถึงก็จะรายงานอีกสักรอบหนึ่ง แดดจ้าเลยนะคะ ฝนตกแล้วเมื่อคืน แดดดีมาก นี่นะ เดี๋ยวไปถึงวัด เดี๋ยวเราจะรายงานอีกรอบหนึ่ง